สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน ดาวน์โหลด VMware เวอร์ชัน7 นะครับ สำหรับ Windows XP Windows 7 เท่านั้นนะครับ จะ 64 บิตหรือ 32 บิต ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ สำหรับ Windows 8 Windows 8.1 Windows 10 จะติดตั้งไม่ได้นะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าโปรดติดตามนะครับโปรด Subscribe ผมจะมาสอน ลงเวอร์ชัน8 เวอร์ชัน10 กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาดูวิธีดาวน์โหลด VMware ผมเห็นนะครับ คนถามเข้ามาเยอะ วันนี้ผมก็เลยทำคลิปสอน กันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ใน VMware นี้นะครับ ผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ที่นะครับ ทิ้งลิงก์ตัวนี้ ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตรงส่วนนี้จะไม่แยก VMware และ Windows ออกจากกันนะครับ ผมได้รวมเข้าไปใน ไฟล์เดียวนะครับ รวมเข้าไปในไฟล์เดียว จะไม่แยก ออกจากกันนะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดหลายที ขนาดไฟล์ก็ 714.4 นะ MB นี้ กบิตนะครับ Windows XP V4 นี้ จะไม่เหมือน Windows Ultimate Windows Pro Windows Home ปกติที่เราลงกันนะครับ Windows จำลองนี้ มันจะเบามากนะครับ มันจะเบามาก ข้อดีของมันคือทำให้เกมไม่กระตุก นะครับ เล่นไปนี่มันจะไม่แหลกนะครับ ก็ขนาดที่เบามากนะ ขั้นตอนแรกเลย ผมจะทิ้งลิงก์พอ เข้าไปลิงก์ใต้คลิปแล้วนะครับ ผมขอแนะนำว่าให้ดูจนจบนะครับจะไม่เข้าใจกัน ให้คลิกมาที่ลิงก์นะครับใต้คลิปเสร็จแล้วคลิกว่าดาวน์โหลด พอทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ทำให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับ ในส่วนของการแตกไฟล์ ก็คงจะ ไม่ได้สอนนะครับ ใครที่ทำไม่เป็นก็ ให้ศึกษาดูแล้วกันนะครับ คลิปหน้าผมก็จะมาสอน ติดตั้งนะครับอีกทีเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ